สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม Green Card Lottery สำหรับผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะคำถามแรกนะคะ มีน้องถามเข้ามาบอกว่า หนูไม่มีใบเปลี่ยนนามสกุลค่ะ เพราะว่าเคยเปลี่ยนนานมากแล้ว สมัยนั้นคือคุณพ่อเปลี่ยนจากแซ่มาเป็นนามสกุล แล้วทางทะเบียนเขาออกใบเปลี่ยนชื่อให้คุณพ่อคนเดียว แล้วก็ไปขีดฆ่านามสกุลลูกเอาในทะเบียนบ้าน อันนี้หนูใช้ใบของพ่อไปแปลแทนใบเปลี่ยนนามสกุลได้ไหม ใช้ได้ค่ะ ก็สิ่งที่หนูต้องทำก็คือหนูก็ต้องไปแปลใบเกิดของหนูนะคะ แล้วก็ไปไปแปลไอตัวทะเบียนบ้านที่มันมีข้อมูลอ้างอิงเสร็จแล้วก็ไปแปลใบเปลี่ยนนามสกุลของคุณพ่อด้วยนะจ๊ะ คือแปลเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ไปใช้ยืนยันได้ค่ะ ต่อมาน้องถามว่าเอกสารที่ส่งไปแปลแล้ว ถ้ามีการสแตมป์รับรองการแปลแล้ว ยังต้องเอาไปรับรองที่กรมการกงสุลด้วยไหมคะ ไม่ต้องแล้วค่ะ เน้นย้ำอีกทีนะคะ เอกสารที่ไปจ้างบริษัทแปล แล้วเขาก็มีสแตมป์รับรองการแปลถูกต้องพร้อมกับลายเซ็นผู้แปลแล้ว สามารถนำไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปเสียเงินจ้างเออเสียเงินสแตมป์กับกรมการกงสุลอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่จำเป็นนะคะ และเอกสารหลักฐานอะไรที่ออกเป็นภาษาอังกฤษจากสถาบันนั้นๆแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอำเภอหรือเขตออกออกออกใบเกิดเป็นภาษาอังกฤษให้ได้เนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สมมติว่ากรณีของวุฒิการศึกษา ถ้าเกิดว่าทางมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนออกทรานสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษให้แล้ว ก็นำไปใช้ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะคำถามต่อมา น้องถามว่าในแบบฟอร์ม DS สองหกศูนย์ มันจะมีข้อหนึ่งที่ถามว่า Have you ever been served in the military ในกรณีที่เรียนรอดอมาแล้ว และได้ใบสอดอแปดมาเรียบร้อยแล้ว จะให้ตอบคำถามนี้อย่างไร yes หรือ no คำตอบก็คือ no นะคะ เฉพาะคนที่เรียนรอดอจบครบ สาม ปีเรียบร้อยแล้ว คุณก็ไม่ได้ไปเข้าเกณฑ์ทหารถูกไหมคะ มันเป็นการยกเว้นคุณไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร ดังนั้นคุณไม่ได้เป็นทหารถึงแม้ว่าเคยมีเพื่อนพี่น้องบอกพี่มดว่าเรียนรอดอเนี่ยเราติดยศได้ด้วยนะ มันจะมียศมาด้วยแสดงว่าเป็นทหารหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ย confirm แล้วนะคะ พี่มดไปถามรุ่นพี่ DV Lottery ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว ซึ่งได้วีซ่าผ่านมาแล้ว แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว confirm confirm คำตอบนี้นะคะว่าตอบ no ไม่มีปัญหานะ มีน้องถามว่าใบสอดอแปดเนี่ยจะต้องแปลทั้งเล่มหรือเปล่า ไม่ต้องแปลทั้งเล่มนะคะ แปลเฉพาะตรงที่มีหน้าสำคัญที่เขียนว่าเป็นใบสอดอแปดแล้วก็มีข้อมูลของส่วนตัวของเรานะนะคะ แปลเฉพาะหน้านั้นได้จ้ะ ต่อมามีน้องถามว่าถ้าตอนม.ปลายจบเป็น GED หรือกศนเนี่ยนะคะ จะต้องกรอกวุฒิม.ปลายว่าอะไรคะ ถ้าเกิดว่าจบ GED เนี่ยวุฒิม.ปลายของเราก็จะเป็น High School No Degree นะคะ ส่วนคนที่จบเรียกว่าเขาเรียกว่า สิบสอง ปีเต็มเนี่ยเราก็จะใช้ว่าเป็น High School Diploma นะคะ ก็คือเรียนเต็มหลักสูตรเนาะ พี่มดไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้ไปเรียนต่อแบบปวส อนุปริญญาหรือปริญญาตรีหรือเปล่า ถ้าเกิดมีเนี่ยก็กรอกข้อมูลไปตามความเป็นจริง กรอกไล่วุฒิการศึกษาไปจนถึงแบบวุฒิสูงสุดที่เรามีนะจ๊ะ คำถามต่อมาจะเป็นเรื่องของพี่น้องที่ท้องนะคะ ที่เรียกว่าตั้งท้องช่วงที่รอผล DV Lottery หรือว่าได้รับเลือกแล้ว ระหว่างรอ process ขั้นตอนหรือว่ารอสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คือกังวลว่าจะเคลมสิทธิ์ให้ลูกในท้องได้ไหม จะต้องกรอกเอกสารอย่างไร พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้ให้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราท้องเราจะต้องทำอย่างไร มันมีห้า scenario มันขึ้นอยู่กับว่า ลูกของเราเนี่ยจะคลอดตอนไหน เพราะว่ามันคาดเดายากมากเลยว่าเราจะได้เรียกสัมภาษณ์เมื่อไหร่ใช่ปะ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้พี่มดมีคำตอบไว้ให้หมดแล้วนะจ๊ะ โอเค หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ใจกันแล้วนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่มดตอบได้พี่มดก็จะไปตอบคอมเมนต์เลย ถ้าเกิดว่าบางคำถามที่ต้องมีการอธิบายกันเยอะๆ พี่มดก็จะมาทำคลิปตอบคำถามให้แบบนี้อีกนะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ได้ตามสบาย อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ก็ช่วย subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย